ทำไมราคาทองถึงพุ่งขึ้นสูงครับสรุปรวมทุกความจริงที่อยู่เบื้องหลัง ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะครับราคาทองเนี่ยพุ่งขึ้นสูงเรื่อยๆอย่างตอนนี้ในบ้านเราเนี่ยก็พุ่งขึ้นไปอยู่ที่ประมาณหลัก4เกือบ 50,000 บาทละหลังจากนี้น่าจะพุ่งขึ้นไปถึงแค่ไหนเราจะต้องมาคุยกันถึงเบื้องหลังก่อนนะครับหลายคนอาจจะมองว่าสาเหตุเนี่ยน่าจะเป็นเพราะเรื่องเงินเฟ้อซึ่งจริงๆแล้วเงินเฟ้อมีส่วนด้วยแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองแต่เหตุผลอะไรที่อยู่เบื้องหลังวันนี้เรามาสรุปเรื่องนี้กันครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องอะไรบ้างอย่างแรกครับใครคือผู้ที่กว้านซื้อทองทั่วโลกตัวจริงเรื่องที่2ครับความขัดแย้งทั่วโลกส่งผลต่อราคาทองยังไงและข้อ3ครับก็คือตอนนี้คือช่วงที่สมควรจะลงทุนกับทองคำหรือเปล่าก่อนดูต่ออย่าลืมกด subscribe ไว้กับ The ตั้งหลักนะครับแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับว่าราคาทองเนี่ยจะพุ่งขึ้นถึงที่ประมาณเท่าไหร่ เรื่องที่1ครับใครคือคนที่กว้านซื้อทองคำตัวจริงรู้หรือเปล่าครับว่าธนาคารกลางเนี่ยของทั้งจีนและรัสเซียเนี่ยกำลังกว้านซื้อทองคำในปริมาณมหาศาลแล้วก็ไม่ใช่แค่2ประเทศยักษ์ใหญ่นี้นะครับยังมีอีกหลายประเทศทั่วโลกรวมถึงไทยด้วยที่กำลังดำเนินการกว้านซื้อทองในแบบเดียวกันคำถามคือแล้วทำไมจะต้องซื้อด้วยเรื่องแรกครับป้องกันความเสี่ยงจากค่าเงิน US ดอลลาร์นั่นเองตอนหลังเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าสถานการณ์ของ US ดอลลาร์เนี่ยดูแล้วมันผันผวนแล้วก็สถานการณ์เรื่องของประเทศอเมริกาเนี่ยก็ดูแล้วยังไม่รู้ว่าจะไปทิศทางไหนโดยเฉพาะหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์นะครับขึ้นเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ในช่วงที่ผ่านมานี่เองหลายประเทศก็เลยต้องเตรียมรับวิกฤตทางการเงินที่อาจจะเกิดขึ้นใช้แค่คำว่าอาจจะเกิดขึ้นนะครับเพราะหลายฝ่ายทั่วโลกก็มองว่าอยู่ในสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดตอนนี้ยังไม่ใช่และแน่นอนครับเหตุผลสุดท้ายก็คือลดผลกระทบที่อาจจะเกิดจากการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจมีหลายๆข่าวเกิดขึ้นนะครับเราจะเห็นรายงานข่าวหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับยกตัวอย่างเช่นประเทศจีนเนี่ยเขามีเพิ่มทองคำสำรองของเขากว่า300ตันในช่วงประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมาครับตุรกีก็นำเข้าทองคำมากที่สุดในรอบ11ปีและอีกหลายๆประเทศทั่วโลกนะครับและที่สำคัญครับโดยสรุปก็คือตอนนี้ธนาคารกลางทั่วโลกนะครับรวมถึงไทยด้วยมีการซื้อทองคำกว้านซื้อเข้ามาสูงสุดในรอบ 55 ปีครับทีนี้เรามาดูสถิติกันหน่อยดีกว่าครับว่าแล้วประเทศไหนถือครองทองคำมากที่สุดอันดับ1ครับเป็นของสหรัฐอเมริกาครับอยู่ที่ 8,133 ตันเยอรมนีครับ 3,355 ตันอิตาลีครับ 2,452 ตันและฝรั่งเศสครับ 2,437 ตันตามมาด้วยรัสเซียครับ 2,299 ตัน และจีนในอันดับที่ 6 ครับ 2,011 ตันครับ สวิตเซอร์แลนด์ครับ 1,040 ตัน ญี่ปุ่น 846 ตัน อินเดีย 787 ตัน และเนเธอร์แลนด์ครับ 612 ตัน จากกราฟก็จะเห็นนะครับว่าอเมริกายังคงเป็นประเทศที่ถือครองทองคำสูง และก็ทิ้งห่างประเทศอื่นๆ ค่อนข้างมากนะครับ ในขณะที่รัสเซียกับจีนอยู่แค่หลักประมาณ 2,000 ตันเอง ตีซะว่าเป็นประมาณคร่าวๆ 1 ใน 4 ของอเมริกาเท่านั้นเอง แล้วทำไมอเมริกาถึงมีการถือครองทองคำสำรองสูงถึงขนาดนั้น มาถึงหัวข้อที่ 2 ครับ คือหรือว่าตอนนี้ US ดอลลาร์กำลังเสื่อมอำนาจ ในช่วงหลายปีหลังเราจะเริ่มได้ยินข่าวนะครับว่าค่าเงินดอลลาร์เนี่ยกำลังอ่อนตัวลง แล้วหลาย ๆ ประเทศก็พยายามจะลดการใช้ดอลลาร์ในการซื้อขาย และสัญญาณนะครับที่ชี้ว่าตอนนี้ดอลลาร์อาจจะไม่ใช่เจ้าโลกอีกต่อไป เช่นข่าวของกลุ่มบริกนะครับที่มีสมาชิกเริ่มต้นบราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน และแอฟริกาใต้ ซึ่งไทยก็เพิ่งเข้าร่วมในกลุ่มบริกนะครับ แต่เข้าร่วมในฐานะประเทศหุ้นส่วน กลุ่มบริกเนี่ยเขาจะมีจุดยืนจุดหนึ่งที่เขาแสดงออกมาก็คือเขาจะพยายามหันไปใช้เงินสกุลอื่นครับ และไม่ใช้ US ดอลลาร์ ซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ทรัมป์ก็คงจะมีมาตรการตอบโต้ออกมา หรือการซื้อขายน้ำมันครับที่ก็ลดการพึ่งพาดอลลาร์เช่นเดียวกัน และหนี้ทั่วโลกครับที่พุ่งขึ้นสูงจนระบบการเงินของโลกเราตอนนี้เริ่มสั่นคลอนนะครับ และถ้าเทรนด์นี้ยังคงดำเนินต่อไปนะครับ ลองคิดกันสนุกๆนะ ต่อไปเนี่ยทองคำอาจจะกลายมาเป็นสกุลเงินใหม่ของโลกก็ได้ เพราะในประวัติศาสตร์จริงๆแล้วเราก็เคยใช้ทองคำในการซื้อขายครับ พอพูดถึงเรื่องเงินครับมาถึงเรื่องที่3ครับก็คือเรื่องของเงินเฟ้อบวกกับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยครับเรื่องนี้จะเท่ากับราคาทองพุ่งตอนนี้เราจะเห็นนะครับว่าเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยมันทำให้มูลค่าของเงินที่เราถืออยู่ในมือเนี่ยมันลดน้อยลงมันกำลังกัดกินนะครับสกุลเงินทั่วโลกลงไปเรื่อยๆแต่ในมุมตรงข้ามครับมูลค่าของทองคำกลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะอะไรคำถามสำคัญคือแล้วทำไมทองคำถึงกลายเป็นเครื่องมือป้องกันเงินเฟ้อที่ดีที่สุดอย่างแรกครับทองคำเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับไม่สามารถพิมพ์เพิ่มได้เหมือนเงินเราจะเคยได้ยินข่าวที่มีการพิมพ์เงินเพิ่มเรื่อยๆอย่างเช่นข่าวจากทางฝั่งอเมริกาที่มีการพิมพ์เงินเพิ่มขึ้นมาจนอัตราเงินเฟ้อพุ่งสูงมหาศาลเคสนี้จะไม่เกิดขึ้นกับทองคำครับเพราะเราไม่สามารถพิมพ์ทองคำหรือสร้างทองคำใหม่ได้มันมีจำนวนจำกัดและข้อดีถัดมาของทองคำนะครับก็คือทุกครั้งที่เกิดวิกฤตหรือโลกเรามีปัญหาอะไรก็ตามราคาทองคำจะพุ่งขึ้นเสมอทองคำครับเลยกลายเป็น safe haven หรือกลายเป็นที่หลบภัยของกลุ่มนักลงทุนมาตลอดประวัติศาสตร์เราครับผมมีกราฟราคาทองย้อนหลัง 52 ปีนะครับจาก goldprice.org ครับไล่ไป 52 ปีย้อนหลังคือในปี 1973 นะครับจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยวันที่ 19 ที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยราคาต่ำสุดนะครับราคาตอนนั้นเนี่ยอยู่แค่ 2,200 บาทต่อออนเท่านั้นเอง แต่ตอนนี้ราคาพุ่งสูงขึ้นไปถึง 99,000 บาทต่อออนแล้วนะครับ นั่นหมายถึงว่าถ้าเราดูในกราฟตามภาพนี้นะครับ จะเห็นเลยว่ามันมีขึ้นมีลงก็จริง แต่โดยรวมเนี่ยกราฟอยู่ในขาขึ้นตลอด ลองคิดดูว่าถ้าคุณเก็บทองไว้ตอนนั้น ตอนนี้มูลค่าจะเป็นเท่าไหร่ แน่นอนว่ามูลค่าของเงินสมัยก่อนก็แพงกว่าตอนนี้นะครับ แต่นี้ถ้าดูในมูลค่าของทองเปรียบเทียบกับมูลค่าของเงินในสมัยนั้นเนี่ยมันอยู่ในขาขึ้นตลอดครับ เพราะฉะนั้นถ้าย้อนดูอดีตนะครับ ทุกครั้งที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจราคาทองจะพุ่งขึ้นทุกครั้ง แล้วครั้งนี้ล่ะ พอฟังมาถึงตรงนี้เราก็ต้องมาคุยถึงหัวข้อถัดไปหัวข้อที่ 4 ครับ ก็คือ แล้วตอนนี้สมควรลงทุนซื้อทองคำหรือเปล่า อันนี้ขออนุญาตนะครับ บอกก่อนว่าอันนี้ไม่ใช่คลิปที่มาบอกว่าให้ลงทุนหรือไม่ลงทุนอะไรนะครับ เป็นการบอกคร่าวๆเท่านั้นเอง ถ้าหากในการลงทุนแนะนำให้ศึกษาให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็เอาให้เหมาะสมกับสิ่งที่เราถนัดสิ่งที่เราทำได้ด้วยนะครับ อันนี้ไม่ใช่คลิปชวนลงทุนนะ ข้อมูลเทรนด์ต่างๆเนี่ยไม่สามารถการันตีได้นะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนั้น เป็นเพียงข้อมูลเฉยๆ อยากให้ดูเป็นอย่างนั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูถึงข้อดีกับข้อเสียกันก่อนนะครับของการลงทุนในทองคำข้อดีข้อแรกครับคือมันเหมาะกับการลงทุนในระยะยาวครับ และข้อ2ครับก็คือป้องกันความเสี่ยงจากเศรษฐกิจโลกได้ครับ ข้อเสียข้อแรกครับก็คือราคาของทองคำมันมีความผันผวนอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่เหมาะกับมือใหม่ที่จะมาลงทุนระยะสั้นเพื่อเก็งกำไรครับ และข้อเสียข้อที่2ครับทองคำเนี่ยไม่มีเงินปันผลที่จะมาเป็น passive income ได้เหมือนกับการลงทุนในหุ้นจุดนี้ต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับถ้าจะลงทุนทองคำเนี่ยไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างครับเป็นแค่ส่วนหนึ่งของพอร์ตการลงทุนเท่านั้นเอง Final Thought ครับความคิดสรุปของวันนี้นะครับก็คือทองคำเนี่ยไม่ใช่แค่โลหะมีค่านะครับแต่มันคือตัวที่ชี้วัดครับว่าในตอนนี้โลกเรากำลังอยู่ในสถานการณ์แบบไหน คุณคิดว่าราคาทองในบ้านเราต่อบาทเนี่ยราคาจะขึ้นไปถึงแสนบาทได้หรือเปล่า นั่นหมายถึงขึ้นอีกเท่าตัวหลังจากนี้นะครับอาจจะเป็น 1 ปี 2 ปีข้างหน้า ราคาจะขึ้นไปถึงเท่าไหร่โดยประมาณลองคอมเมนต์เป็นไอเดียสนุกๆกันไว้นะครับและถ้าชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับเศรษฐกิจธุรกิจหรือ branding marketing นะครับอย่าลืมกดติดตามไว้กับ The ตั้งหลักครับ